ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน ตอนที่ ห้าพันสามสิบสามถึงห้าพันสามสิบสี่ ในเวลานี้ เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะคิดถึงป้าคนที่สามของเขาที่เขาไม่รู้จัก ในความคิดของเย่เฉิน เขาอดไม่ได้ที่จะพึ่งพาเบาะแส ที่ดวนลี่เน่ให้ไว้ และจินตนาการของเขาเองเพื่อสรุปชีวิตที่น่าเศร้าของผู้หญิงคนนี้ ในช่วงวัยรุ่น และวัยเยาว์ของเธอ มีแนวโน้มว่าเธอจะเรียนหนักเพื่อเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของทั้งครอบครัว พ่อของเธออาจเคยประสบกับโศกนาฏกรรมของคนตาย ดังนั้น เขาจึงต้องปลูกฝังให้เธอมีความเชื่อในการเรียนอย่างหนักเพื่อช่วยทั้งครอบครัวเมื่อเธอยังเด็ก และเธอต้องทำตามความคาดหวังด้วยความพยายามของเธอเองเธอจึงสอบเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำได้ ในเวลานั้น เนื่องจากผลการเรียนที่ยอดเยี่ยมของเธอ และสภาพภายนอกที่ยอดเยี่ยม หลี่ชิงฮุ่ยจึงมอบงานที่ยาก และสำคัญให้เธอ ซึ่งก็คือการเตรียมพร้อมที่จะเข้าใกล้อันเจ้าหนาน ลุงของเขา หลี่ย่าหลินเคยบอกเย่เฉินว่า ป้า และลุงน้อยรู้จักกันได้อย่างไร ตอนนั้นอาของฉันเรียนปริญญาโทปีที่สองที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด และป้าของฉันเพิ่งสอบเข้ามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เพื่อศึกษาต่อระดับปริญญาโท ทั้งสองพบกันเพราะแผนเชยของพระเอกที่ช่วยชีวิตสาวงาม และจากการติดต่อกับเธอ ลุงของฉันรู้สึกประหลาดใจอย่างยิ่งที่พบว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ว่าเธอจะเป็นยังไงภายใน หรือภายนอก พวกเขาทั้งหมดตอบสนองความต้องการทั้งหมดของพวกเขาสำหรับเพศตรงข้าม ครอบครัวของอัน และหลี่ย่าหลิน ยังเดาว่าป้าน้อยน่าจะเป็นสายลับของศัตรูที่จงใจปลูกรอบๆลุงน้อยในเวลานั้น แต่จากข้อมูลของหลี่ย่าหลิน หลังจากการตายของป้าตัวน้อย เหตุการณ์นี้เป็นเพียงการคาดเดาที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ฉันมั่นใจได้เลยว่าการคาดเดาของพวกเขานั้นแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าป้าของฉันจะอายุ ยี่สิบสอง หรือ สาม ปี ตอนที่เธอพบกับลุงของฉัน แต่เป็นไปได้มากว่าเธอจะทำงานหนัก เพื่อที่จะเป็นผู้หญิงแบบที่ลุงของฉันชอบ หรือแม้แต่หมกมุ่นอยู่กับเธอตั้งแต่เธออายุ สิบห้า หรือ สิบหก หลังจากเตรียมการมาหลายปี เธอแสดงเพลงรักแรกพบกับลุงของเธอที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ลุงผู้ไร้เดียงสาคิดว่าเขาพบคนนั้นแล้ว แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือทั้งหมดนี้เป็นเพียงละครที่เตรียมมาอย่างดีรอบตัวเขา เขาอยู่กับผู้หญิงคนนี้มาเกือบยี่สิบปี ผู้หญิงคนนี้ให้กำเนิดลูกสาวสองคน ครอบครัวสี่คนดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง แต่เขาไม่เคยคิดฝันว่าผู้หญิงคนนี้ที่อยู่กับเขามา ยี่สิบ ปีไม่เคยรักเขา นับตั้งแต่วันที่ฉันเกิดมาฉันมักจะมีฟันปลอมที่เต็มไปด้วยสารพิษอยู่ในปากเสมอ สามีและลูกสาวสองคนที่อยู่ด้วยกันมา ยี่สิบ ปี ไม่สามารถหยุดป้าตัวน้อยจากการทำงานหนักเพื่อทำลายราชวงศ์ชิงได้ ในวันแสดงคอนเสิร์ตที่นิวยอร์กของกู่ชิวอี้ ผู้หญิงคนนี้ทำหน้าที่ตอบสนองภายใน และร่วมมือกับคนตายของราชวงศ์ชิง เพื่อทำลายครอบครัวอันทั้งหมด อย่างไรก็ตาม เย่เฉินไม่รู้ว่าป้าน้อยคนนี้ และลูกสาวสองคนของเธออยู่ในรายชื่อสังหารของราชวงศ์ชิง หรือไม่ ถ้ามีคงไม่รู้ว่าป้าน้อยคนนี้ไม่ใส่ใจ อย่างไรก็ตาม เมื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริงที่ว่าเธอกัดฟันอย่างแน่วแน่ และเลือกที่จะฆ่าตัวตายในวินาทีสุดท้าย แม้แต่ความตายในหัวใจของเธอก็ไม่รอดพ้นจากการควบคุมของโปชิงหุย และการฆ่าตัวตายของเธอก็มีแนวโน้มที่จะปกป้องสมาชิกในครอบครัวของเธอที่ยังอยู่ภายใต้การควบคุมขององค์กร นี่เป็นความคิดเห็นของเย่เฉินเช่นกันว่า สมาคมโปชิงนั้นแข็งแกร่งที่สุด เมื่อเย่เฉินเต็มไปด้วยอารมณ์ จู่ๆก็มีคนเคาะประตู และพูดด้วยความเคารพที่ด้านนอกประตู ท่านทูตพิเศษ อีกครึ่งชั่วโมง เรือของเราจะเข้าเทียบท่า เย่เฉินสัมผัสได้ว่าบุคคลนี้ไม่ใช่ปรมาจารย์ศิลปการต่อสู้ ดังนั้นเขาจึงพูดกับด้วนลี่เย่ด้วยเสียงที่เบามาก ส่งเขาออกไป ด้วนลี่เย่พยักหน้า และพูดว่า โอเค ฉันเข้าใจ คุณไปทำงานได้ อีกฝ่ายเชื่อฟังพร้อมตอบรับ หันตัว และออกจากชั้นนี้ไปทันที ตอนนี้ เย่เฉินถามด้วนลี่เย่อีกครั้ง คนเหล่านี้ทั้งหมดบนเรือเป็นของคุณ หรือไม่ ไม่ใช่ ด้วนลี่เย่ส่ายหัว และพูดว่า ผู้คุมกันบนเรือลำนี้เป็นทหารมาตุรกีทั้งหมด ส่วนลูกเรือเหล่านี้ล้วนแต่เป็นคนนอกที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการเดินเรือเท่านั้น พวกเขาไม่รู้ว่าสถานการณ์โดยรวม เย่เฉินชี้ไปที่ชายที่ไม่เคลื่อนไหวซึ่งยืนอยู่ตรงทางเดินภายในประตู และถามเขาว่า เขาคือใคร ด้วนลี่เย่กล่าวว่า เขาเป็นลูกน้อง ตำแหน่งรองจากฉัน เย่เฉินขมวดคิ้ว และถามว่า ผู้ช่วยของคุณยังต้องตอบสนองความต้องการของคุณ หรือไม่ ด้วนลี่เย่ตอบว่า เขาต้องการเข้าร่วมค่ายฮูเบน แต่การเข้าร่วมค่ายฮูเบน เขาต้องได้รับการแนะนำจากผู้ที่ได้รับการฝึกฝนในค่ายฮูเบน ดังนั้น ฉันจึงใช้สิ่งนี้เป็นเงื่อนไข และขอให้เขาพบกับฉัน เย่เฉินยื่นมือออกไปเพื่อขัดจังหวะเขา เอาล่ะ คุณไม่จำเป็นต้องพูดอะไร ด้วนลี่เย่ปิดปากของเขาทันที แต่เย่เฉินถามขึ้นอีกครั้งในเวลานี้ คุณมีวิธีใดบ้างที่จะให้ฉันแอบเข้าไปในเหมืองทองแดงกับคุณ ด้วนลี่เย่พูดโดยไม่ลังเล นี่เป็นเรื่องง่าย คุณเพียงแค่ต้องห่อตัวด้วยเสื้อคลุมสีดำกับฉัน เสื้อคลุมดำเหรอ ใช่ ด้วนลี่เย่ยืนขึ้น ถอดเสื้อคลุมสีดำสองตัวออกจากไม้แขวนหลังประตู และพูดกับเย่เฉิน เพราะฉันเป็นทูตพิเศษ มีเพียงผู้บังคับบัญชา และรองของฉันเท่านั้นที่จะเห็นใบหน้าที่แท้จริงของฉันต่อหน้าคนอื่นๆในองค์กร ฉันมักจะคลุมด้วยเสื้อคลุมเพื่อไม่ให้ใครเห็นคุณสมบัติใดๆของฉัน เย่เฉินพยักหน้า และถามอีกครั้ง ผู้รับผิดชอบเมืองทองแดงไซปรัส คุณเคยเห็นใบหน้าที่แท้จริงของคุณ หรือไม่ ไม่เคย ด้วนลี่เย่ส่ายหัว และพูดว่า ถ้าคุณต้องการเข้าไปข้างใน คุณต้องลงจากเรือในชุดคลุมสีดำเหมือนฉันในภายหลัง หลังจากลงจากเรือแล้ว ยามจากเมืองทองแดงจะมารับเราขึ้นไป เย่เฉินถามอีกครั้ง แล้วคุณจะกลับมาเมื่อไหร่ พรุ่งนี้ ด้วนลี่เย่กล่าว หลังจากเรือเทียบท่า เสี่ยวฉีการ์ดบนเรือลำนี้จะรวบรวมสมาชิกลูกเรือทั้งหมดในห้องเครื่อง และพวกเขาจะไม่ได้รับอนุญาตให้มองเห็นโลกภายนอก หลังจากขนถ่ายวัสดุทั้งหมดแล้ว เราก็จะเริ่มบรรทุกแร่ทองแดง และเราจะเดินทางกลับเมื่อมันเต็มในวันพรุ่งนี้เช้า เย่เฉินถามเขาว่า แล้วคุณล่ะ ด้วนลีเยอธิบายว่า คืนนี้ฉันจะอยู่ในเหมืองทองแดง ดูแลอัศวินยามพวกเขากินยา แล้วก็ดูแลคนตายกินยา หลังจากแน่ใจว่าทุกคนกินยาตามปกติแล้ว ก็เกือบจะรุ่งสาง ตกลงตามนี้ เย่เฉินพยักหน้า และพูดว่า งั้นฉันจะเข้าไปกับคุณ หลังจากพูดจบ เย่เฉินก็ถามอีกครั้ง คุณเอายาแก้พิษมาจากไหน ด้วนลีเย่ชี้ไปที่ตู้เสื้อผ้าตรงมุมห้อง และพูดว่า ยาแก้พิษอยู่ในตู้เสื้อผ้า เย่เฉินพยักหน้า และพูดว่านำยาแก้พิษออกมา ตกลง ด้วนลีเย่เดินไปที่ตู้เสื้อผ้าทันที หยิบกระเป๋าเป้หนักๆออกมาจากมัน และวางกระเป๋าเป้ไว้ข้างหน้าเย่เฉิน เย่เฉินเปิดกระเป๋าเป้ และพบว่ามันเต็มไปด้วยกล่องบรรจุกล่องเช่นกล่องชอก และมีมากกว่าสามสิบกล่อง เขาหยิบกล่องออกมา และพบป้ายทรงกลมที่พิมพ์ด้วยสีขี้ผึ้ง ที่ฝาบนของกล่อง รูปแบบตรานั้นซับซ้อนมาก และเห็นได้อย่างคลุมเครือว่าโตเทมโดยรวมมีอักขระ เย่เฉินเปิดกล่องโดยตรง และพบว่าข้างในเป็นกระบอกหนา และบางเท่านิ้วชี้ม้วนออกมาจากกระดาษคราฟซีลด้านบนและด้านล่างของกระบอกสูบยังมีซีลแวบอีกด้วยเย่เฉินฉีกกระดาษคราฟออกและเห็นยาเม็ดเล็กๆสิบเม็ดห่ออยู่ในนั้นเขาวางยาไว้ใต้จมูกแล้วดมและพบว่ายาแก้พิษนี้คล้ายกับยาแก้พิษที่เขาเตรียมไว้ยาแก้พิษส่วนใหญ่ที่ฉันเตรียมเองนั้นเป็นวัตถุดิบทางการแพทย์ทั่วไปที่ช่วยบำรุงร่างกายและมีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่มีผลในการล้างพิษจริงๆและยาแก้พิษนี้ก็เหมือนกันผลของวัสดุยาส่วนใหญ่คือทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นแต่ส่วนที่ได้ผลจริงคือส่วนผสมที่ได้รับการขัดเกลาด้วยวิธีพิเศษเย่เฉินรับรู้ได้ทันทีว่าส่วนผสมนี้มีออร่าในปริมาณที่น้อยมากแม้ว่าเย่เฉินจะเป็นเพียงส่วนเล็กๆแต่เขาก็ยังสามารถรับรู้ถึงการมีอยู่ของออร่าได้อย่างชัดเจนสิ่งนี้ทำให้การแสดงออกของเย่เฉินสั่นขึ้นทีละนิดดูเหมือนว่าผู้ที่ปรับแต่งยาแก้พิษนี้จะสามารถควบคุมออร่าได้เหมือนกับตัวเขาเองขอบคุณที่ติดตามโปรดติดตามตอนต่อไป